Okay, let's go.
ตอนนี้ว่าไม่เคยส่งรูปปากนะคะรูปปากนะคะไม่เคยส่งไม่เคยส่ง
ช่วงไทม์ไลน์ตรงนั้นอ่ะ18เราเจอเขาที่บ้านโป่งถูกไหมคะ18 21ก็อยู่กับเขา23ก็อยู่กับเขาคือของถ้ามันถึง22ช่วง23อ่ะเราก็ยังเจอเขาอยู่
ก็บอกสาเหตุเพราะก็จนแต้มไงนะฮะเพราะจนแต้มไปไม่รอดนะครับ
รวมแล้วมันก็คือวิธีการอำพรางของผู้ต้องหา
ใช่ใช่ใช่
เราก็ยังเจอเขาอยู่ก็ไม่ได้มีใครพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะ อย่างทนายก็เจอพร้อมกับแอมก็4 ครั้งก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้กัน
ตอนนั้น
หนึ่งที่นี้นะแล้วก็จะเห็นว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ลงไปเรื่องนี้ ซึ่งสู่ศาลสนุก
18เราเจอเขาที่บ้านโป่งถูกไหมคะ18
แล้วคุณแก้วเนี่ยเป็นคนแนะนำทนายความนี้ให้เขานะแต่ตอนหลังเขาไปทำอะไรต่อมีอะไรกันเยอะนะครับนะก็ขอไม่เอ่ยนะก็ถือว่าสนิทกันแต่วันนี้เนี่ย เขาก็มีข้อมูลว่าคุณแก้วไปออกรายการต่างอันนี้ที่เขาพูดนะครับไปออกรายการผมไปออกโหนกระแสอะไรต่างๆนะก็ทำให้เขาเริ่มไม่ไว้วางใจนะครับนะและอย่างแก้วเนี่ยก็คุณแก้วก็มาอยู่กับตำรวจนะเขาก็ไม่ไว้วางใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นธรรมชาติของผู้ต้องหานะ
เป็นการซัดทอดมาจากบุคคลอื่น
แล้วตัววันนั้นตั้งแต่ก่อนที่คุณพัฒน์จะถูกแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยเรื่องกระเป๋าคุณพัฒน์ทราบไหม เรื่องกระเป๋าใบนี้ทราบไหม
เรื่องกระเป๋าใบนี้ทราบไหม
หลุยส์วิตตองเนี่ย
ยังไม่เห็นโทษนะ เป็นคนไม่ใช้กระเป๋าแบรนด์ด้วยไม่รู้จักแบรนด์ไม่รู้จักขนาดไซส์ขนาดหรืออะไรเท่าไหร่เลยฟังแต่ที่พวกท่านไปเอามา
พัดไม่เดินตลาดค่ะ
ทำไมต้องเดินห้างเหรอ
ปกติเป็นอย่างนั้น
เหรอไฮโซนะ
เป็นคนไม่ใช้กระเป๋าแบรนด์ด้วยไม่รู้จักแบรนด์ไม่รู้จักขนาดไซส์
พัดไม่เดินตลาดค่ะ
ทำไมต้องเดินห้างเหรอ
ปกติเป็นอย่างนั้น
เหรอไฮโซนะ
ทนายเนี่ยเขาไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของกระเป๋าที่ส่งไปให้คุณแก้ว
ตำรวจถามว่าส่งหลักฐานตัวเนี้ยไปให้พี่แก้วว่าทำไมทีนี้แอมเขาก็บอกว่า อะไรนะทนายบอกว่าให้เก็บไว้เป็นหลักฐานในชั้นศาล
แต่ของก้อยยังไม่รับอยู่แล้วค่ะ ของก้อยเพราะว่าเราตรวจดูแล้วไม่ได้ทำจริงๆแล้วมีการเทสด้วยแล้วก็เก็บพยานหลักฐานเอาไว้
เขาก็หนูอยากรับสารภาพหนูอยากรับสารภาพเขาก็พูดอยู่คำนี้อย่างเดียวแล้วก็ร้องไห้ตลอด ก็ยกมือไหว้ขอร้องอย่าทิ้งเขานะอย่าทิ้งเขาจะพูดคำนี้ตลอดแล้วเขาบอกว่า
เขากลัวโดนทิ้ง
ใช่ครับ
คุณไปทำอะไรคุณมากับใครคุณมาจากไหน
อันฉลองพรบใหม่เลย
ใช่ค่ะพรบ
อุ้มหาย
ใช่ค่ะ
อุ้มหายยังไงอธิบายกรณีของคุณแอมหน่อยครับ
ไม่เป็นไร
คือกรณีนี้เดี๋ยวขอให้ ทางกลุ่มทนายใจดี ชี้แจงอีกทีหนึ่งนะครับ
นะคะ
ครับ
พวกเราเป็นหนุ่มเป็นกลุ่มทนายใจดีค่ะ อยากว่าไปเลยค่ะ แต่แสดงว่าคุณกำลังสนใจอะไร
ครับ
พวกเราเป็นหนุ่มเป็นกลุ่มทนายใจดีค่ะ
แล้วตำรวจก็บอกเอ๊ะมันไม่ใช่นะหลักฐานนี่มันมัดตัวเองแล้วก็ถามแล้วทำไมไม่ส่งให้ทนายทำไมส่งให้พี่แก้วน้องเขาก็ไม่ตอบ
กระเป๋าเนี่ยตกลงเขาส่งไปให้พี่ถูกไหม
นะคะรูปปากนะคะไม่เคยส่งไม่เคยส่ง ให้การปฏิเสธค่ะ
ทนายพัฒน์ได้ให้ข้อแนะนำกับทาง ลูกความเหรอคะว่าควรทำยังไงกับหลักฐานหรือยังไง
คืออย่างนี้นะคะในคำแนะนำใดๆก็ตามเนี่ยมันมีกฎหมายมารองรับอยู่แล้วนะคะว่าจะต้องทำยังไงบ้างมีข้อหลักยังไงข้อยกเว้นยังไงข้อยกเว้นซ้อนข้อยกเว้นอย่างไรเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องในปัญหาข้อกฎหมายทั้งนั้นเลยนะคะแล้วคำแนะนำอะไรต่างๆเนี่ยปกติไม่ว่าจะใครก็ตามเวลาเขามาเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ส่วนการเลือกในการตัดสินใจจะทำอย่างไรเป็น ดุลพินิจของตัวของลูกความเองทั้งนั้นทนายเคยบอกแล้วไงคะว่าแม้ว่าใครก็ตามโกหก ทนายไม่ได้อยู่ด้วยคุณโกหกคุณก็รับผิดไปเท่านั้นเอง
เนี่ยตกลงเขาส่งไปให้พี่ถูกไหม
ค่ะ
ส่งของอะไรไปที่นั่นที่บ้านคุณแก้วแล้วคุณแก้วเนี่ยมีบ้านกี่แห่ง ใช่ไหมคะแต่เมื่อกี้ก็ยืนยันไปแล้วค่ะแต่ว่าอยู่ในสำนวนนะคะแต่บอกได้เลยว่าตอนนี้ว่าไม่เคยส่งรูป
ถ้าไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตา